การมีอะไรด้วยกันแบบ one night stand จะมีโอกาสติดเชื้อได้ไหมก็ถามว่าครั้งเดียวติดได้ใช่ไหมก็ใช่ ครั้งเดียวไม่ติดได้ไหมก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นกับหลายปัจจัยอย่างที่บอกไปแล้ว การไม่มีเพศสัมพันธ์ใช่ไหมคะอันนี้คือการที่รับมาจากเพศสัมพันธ์ถามว่าอันดับ 2 ถ้าป้องกันก็คือการใช้ถุงยางอนามัยเพราะว่าถุงยางอนามัยถึงแม้ว่าจะไม่100%ก็ยังป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างอื่นได้ด้วยรวมถึงป้องกันการตั้งครรภ์ได้ด้วยหรือถุงยางอนามัยแตกเนี่ยเราถามว่าเราป้องกันอย่างอื่นได้ไหมนะคะเราก็จะมียาเป็นยาต้าน HIV นี่แหละที่ใช้รักษา HIV แต่เอามาใช้ในการป้องกันได้ถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วเพิ่งรู้ว่าคู่นอนติดเชื้อนะคะอันดับแรกก็ต้องดูว่าคู่นอนเราเนี่ยรักษาแล้วหรือยังกินยาต้าน HIV แล้วหรือยังนะคะเพราะฉะนั้นถ้ากินยาต้าน HIV แล้วเนี่ยกดไวรัสได้ในเลือดจริงๆแล้วความเสี่ยงน้อยมากๆนะคะหรือว่าแทบจะไม่มีเลย ถ้าคู่นอนเนี่ยเป็นคนที่เพิ่งติดเชื้อ HIV หรือยังไม่เคยได้รับการรักษาเลยอันนี้แน่นอนนะคะก็จะมีความเสี่ยงโดยเฉพาะถ้าไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัยในการป้องกันด้วย ถ้าเพิ่งรู้ก็ให้รีบไปพบแพทย์นะคะแล้วก็แพทย์จะประเมินความเสี่ยง ถ้ามีความเสี่ยงมากก็จะมียาต้าน HIV ที่ใช้สำหรับกินป้องกันหลังการที่เรามีเพศสัมพันธ์นั้นๆได้นะคะโดยจะกิน 28 วัน